ภาคตะวันตกมีลักษณะทางภูมิศาสตร์แบบผสม ประชากรในภาคตะวันตกส่วนมากจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งปลูกข้าว ทำสวน ทำไร่ และมีวัฒนธรรมในเรื่องอาหารการกินที่หลากหลาย และเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะในอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ก็มีวัฒนธรรมทางอาหาร ล้วนแล้วเป็นอาหารที่มีคุณค่าอาหารโภชนาการที่ควรอนุรักษ์คงอยู่สืบไป กระชายพราน ฤดูเก็บเกี่ยว คือช่วงปลายฤดูร้อน ประมาณเดือนมีนาคม ถึงต้นฤดูฝนเดือนพฤษภาคม ส่วนที่นำมาบริโภค คือดอก ลำต้นอ่อน และหัว นิยมนำมาทานโดยจิ้มน้ำพริก หรือแกงป่าเป็นต้น มีคุณค่าทางโภชนาการ ได้แก่ ใยอาหาร แคลเซียม และโพแทสเซียมปานกลาง มีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพโดยรวม และฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระปานกลาง
วันนี้จะมาทำเมนู แกงป่ากระชายพราน ก็มีกระเทียมค่ะ ตะไคร้ค่ะ ดอกเทียนค่ะ ผิวมะกรูดค่ะ ข่าค่ะ หัวหอมค่ะ พริกแห้งค่ะ แล้วก็ปีมอนค่ะ แล้วโขลกให้เข้ากันนะคะ พอโขลกเสร็จได้ประมาณนี้นะคะ ก็เปิดแก๊สค่ะ จะทำพิธีผัด มีน้ำมัน2ช้อน 2ช้อนโต๊ะนะคะ แกงลงไปผัดค่ะ คั่วให้น้ำพริกมันหอมค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ พอหอมแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่น้ำค่ะ น้ำเปล่านะคะ ประมาณถ้วยครึ่ง คนรอให้มันเดือดแป๊บค่ะ ปิดฝาแป๊บนึงค่ะ ก็พริกแกงเดือดแล้วนะคะ ผัดให้หอมแล้วเดือดแล้ว นี่ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ปลา2ช้อน ใส่กระชายพรานนะคะ กระชายพรานเป็นสรรพคุณขับลมค่ะ พอทานกับน้ำพริกแล้วมันจะร้อน เผ็ดร้อนแต่เผ็ดน้อยค่ะ ส่วนมากจะนิยมทานกับน้ำพริกค่ะ พอเดือดแล้วก็ใส่เนื้อปลาย่างค่ะ เป็นปลาเสือตอค่ะ ปลาเสือตอย่าง คนให้เข้ากัน ก็ใส่เนื้อปลาเสร็จแล้วก็พอถ้าเดือดแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าค่ะ รสชาติก็จะออกเผ็ด ค่ะเผ็ด ก็ได้3รสค่ะแต่เราไม่ได้ใส่น้ำตาล เพราะมันเป็นแกงป่า ค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงป่ากระชายพรานของเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ค่ะเมนูที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเมนูแกงป่าเช่นเคยนะคะแต่เป็นผักที่นำมาใช้ก็คือ กระชายพรานนะคะหลายท่านอาจจะไม่รู้จักกระชายพรานเนี่ยเป็นพืชตระกูลเดียวกับคล้ายๆพวกขิงเป็นอยู่ในวงขิงเช่นเดียวกันนะคะส่วนที่นำมาบริโภคได้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นลำต้นอ่อนส่วนที่เป็นดอกนะคะและแม้กระทั่งส่วนที่เป็นหัวอยู่ข้างล่างแม้จะเห็นว่าตัวกระชายพรานเนี่ยมีประโยชน์มากถ้าปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เอามาทำเป็นอาหารก็ได้แล้วก็เป็นสมุนไพรก็ได้นะคะ ตัว ที่เรามาใช้ในการทำอาหารวันนี้เป็นส่วนที่เป็นลำต้นอ่อนนะคะก็คล้ายๆกับตัวเร็วที่เราเคยคุยกันไว้นะคะ เครื่องแกงของแกงป่าก็จะคล้ายๆกันนะคะก็จะประกอบด้วยพริกหอมตะไคร้ผิวมะกรูดกระชายนะคะแล้วก็มีกะปินะคะเมนูนี้นะคะเป็นแกงป่าก็จริงแต่ว่าพิเศษตรงที่มีการใช้น้ำมันจะสังเกตได้ว่าเมนูของอาหารภาคตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีการใช้น้ำมันนะคะแต่กรณีของแกงป่ากระชายพรานเนี่ยก็มีการเอาน้ำมันเข้ามาเสริมนิดนึงซึ่งจริงๆก็ดีนะคะทำให้พลังงานมันเพิ่มขึ้นเพราะโดยปกติแล้วเมนูของเขาเนี่ยอาหารของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะพลังงานต่ำมากนะคะงั้นการใช้น้ำมันเข้ามาผัดเครื่องแกงเนี่ยก็ช่วยให้มันมีสีสันที่สวยขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังงานนะคะเพราะว่า ในเมนูนี้เมื่อทำการวิเคราะห์แล้วก็พบว่าพลังงานสูงขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ยังจัดอยู่ในประเภทอาหารที่มีพลังงานต่ำอยู่ดีเพราะว่า1ถ้วยที่เราทานเนี่ยให้พลังงานแค่ประมาณ120แคลอรี่ซึ่งก็ถือว่าต่ำมากนะคะเป็นเมนูสำหรับลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะนอกจากนั้นก็ยังมี ใยอาหารนะคะทุกครั้งที่เรากันพูดกันถึงเรื่องของการบริโภคพืชผักนะคะโดยเฉพาะพืชผักพื้นบ้านเนี่ย เราคาดหวังว่าพืชผักพื้นบ้านเนี่ยจะมีประโยชน์ในแง่ของการให้ใยอาหารซึ่งจะช่วยในการดูแลระบบทางเดินอาหารนะคะไม่ให้เกิดการสะสมของสารพิษต่างๆในร่างกายแล้วก็ระบบขับถ่ายดีนอกจากนั้นในเมนูที่มีพวกพริกต่างๆแล้วก็รสชาติเผ็ดโดยเฉพาะแกงป่าเนี่ยนะคะ จะช่วยกระตุ้น ระบบการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเพราะฉะนั้นคนที่ทานอาหารที่มีพริกอยู่เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ ระบบเผาผลาญดีก็เป็นการใช้พลังงานเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ ร่างกายเนี่ยมีระบบไหลเวียนโลหิตดีนะคะนอกจากนั้นจากงานวิจัยที่ผ่านมาก็พบว่าพริกเนี่ยมีประโยชน์หลายด้านต่อสุขภาพไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาจจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความดันโลหิตแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาหารพื้นบ้านของไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการใช้พริกนะปริมาณที่มากน้อยต่างกันนะคะนั้นการทานอาหารพื้นบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะอนุรักษ์และก็ส่งเสริมอย่างยิ่งนะคะโดยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นการใช้ผักในหลายๆรูปแบบที่มีตาม พื้นถิ่นหรือมีตามภูมิภาคนั้นๆนะคะแต่ว่าหลักๆก็คือเราก็ยังมีเครื่องแกงไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงเลียงหรือแกงป่าก็ตามเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้รสชาติอาหารมีความ หลากหลายแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ไม่เกิดความซ้ำซากค่ะ